ครับบรรยากาศตอนเช้า ตัดหญ้าไปให้วัวครับ วันที่ฝนตก วันนี้เอาวัวไว้ในคอกครับไม่ได้เอาออกมากิน ตามทุ่ง นี่เป็นหญ้าหวานนะครับที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ครับหญ้าหวานตัดสดๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวตอนไปถึงคอกเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าวัวจะกินดีขนาดไหน ครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ปลูกอยู่ หน้าบ้าน ที่กำลังปลูกอยู่ที่อยู่ สวนอยู่คอกนะครับก็คือหญ้า นรกจักรพรรดิ อันนี้เป็นหญ้าหวานปลูกไว้หน้าบ้าน ครับเดี๋ยวถึง คอกแล้วเอาให้วัวกินเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เจอกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ฟาร์มของเราแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เราตัดหญ้า อยู่หน้าบ้านมา หญ้าหวานก็มาถึงวัวเรียบร้อย นี่ครับ กำลังปล่อยออกมาจากคอกของเรา เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ ฝนตกมาใส่ มาใส่หญ้าเราพอดีครับเมื่อคืน เราแบบ ไม่ต้องสูบน้ำใส่เลย สูบอีกทีก็น่าจะเดือนหน้านะครับ พามาดูหญ้าด้วย เมื่อคืนฝนตกใส่ ครับ กำลังสวยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะปลูกหญ้าเพิ่ม หญ้าพันธุ์กาฬสินธุ์ครับที่ได้มาก็คือเอ่อนรกจักรพรรดิแล้วก็ หญ้าหวานครับ ครับกำลังปล่อยออกมากินกลางทุ่ง ถนนมันเปียกครับเข้าไม่ค่อยไม่กล้าเข้า กลัวรถติด เอามากินนี่ไม่ได้ไปกินในคอกนะครับ เพราะฝนมันตก พามาดู บรรยากาศ หญ้าหวานสดๆครับ